สวัสดีค่ะ
พวกเรา
Powerpuff Gay วันนี้นะคะพวกเราจะมากันที่สยามอีกแล้วค่ะ เพราะวันนี้เราจะมาถ่ายรูป feel แฟชั่นแบบเซ็กซี่ยั่วๆแต่ว่าเราอ่ะเป็นแบบกันมาเยอะแล้ว วันนี้เราจะมาถ่ายรูปให้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาในสยามสแควร์
อีใหม่
ด้วยด้วย
ตัวแรงกว่าคนแบบคนอื่นๆอีกนะแต่งตัวเหมือนแต่งมาเป็นนางเป็นนางแบบเองอะ
คุณตาเธอวางมือได้ปะ
หนุ่มแป๊บนึงนะน้ำขังขนตามึงอะ
เออยีดอกเขื่อนแล้ว
วันนี้นะคะเราใช้โทรศัพท์สองรุ่นมาถ่ายรูป นั่นก็คือ
Redmi
อ่า
Samsung Galaxy เอ สิบสาม ห้าจี ครับผม
เราจะมาดูนะคะว่าประสิทธิภาพของกล้องคนนั้นเนี่ยจะทำให้ภาพเนี่ยสวยแค่ไหนแล้วก็ชิคเก๋แค่ไหนวันนี้
คนถ่ายวันนี้ก็สวยนะเอาดีๆดูผมดีไหน
ไหน
คนดูเออ
เออแต่ก่อนที่จะไปสยามเนี่ยขอบอกโปรโมชั่นดีๆก่อนนะคะ ถ้าเกิดคุณซื้อโทรศัพท์ของ AIS ห้า จี ในราคาเพียง
เริ่มต้นเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เมื่อซื้อพร้อมแพ็กเกจ
คุ้มทุกแพ็คจริงๆ
ว้าวไปถ่ายรูปกันค่ะ
เฮียกูเลยจะลง คือเต้อะ สูตรแบบ
สิบหกปี
มันเออมันแบบเฮ้ย ไม่ได้เรียกหูฟังที่ดามคอปะเอาเผือกมา
สิบหกปี แล้วแล้วทาหัวแล้วเวทลุกเนี่ย
สาว street ไง
จิกหนุ่มฮ่องกงไง
สิ่งที่ควรจะมีนอกจาก street คือสติ
กา
อ่ะมันคืนนะถอดแว่นหน่อยจะได้รู้อีดอกว่าฝนตกอ่ะ
มันจะไม่ดูเข้ากับ
มันจะไม่ใช่มันจะไม่ใช่เนี่ยวันนี้สี่ทุ่มใหม่ก็ยังใส่ ใส่แว่นอยู่นะ
สาวบาเลนเซีย
แล้วบอกว่ามึงถ้าเกิดเรามาถ่ายสยามนะแบบเขาจะรู้กันไหมวะอะไรไม่อยากให้มันเออกระเลิก ใครไม่รู้หรอก ก็แต่งเป็นเพลงทั่วๆไปวันนี้เออ
เย้ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่สยามสแควร์นะคะ
สยามอะไรนะเอาใหม่อีนี่
หนึ่งสองสาม
สยามสแควร์เอาใหม่เลยมึงสยามสแควร์ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาตามหานางแบบเพื่อไปถ่ายรูปกันเราจะแบ่งเป็นสองทีมค่ะนั่นคือทีมใหม่กับอาร์ตนะคะกับมือถือที่มีชื่อว่า
Redmi สิบค่ะ
และ
และทีมฉันกับเต้ที่มีมือถือชื่อว่า
Samsung Galaxy เอ สิบสาม ห้าจี ค่ะ
มาดูกันนะคะว่าวันนี้นางแบบของเราจะถ่ายออกมาสวยแล้วก็แซ่บแค่ไหนมาดูกันเลยค่ะ
และในวันนี้นะครับเราจะมีมือถือด้วยกัน สอง รุ่นนั่นก็คือ Redmi สิบ ห้าจี และ Samsung เอ สิบสาม ห้าจี ที่เพิ่งได้มาและต้องซื้อที่ AIS เท่านั้น เพราะช่วงนี้ AIS เขามีโปรโมชั่นเก๋ๆสุดคุ้ม แค่ซื้อมือถือ ห้าจี จาก AIS ก็ได้ราคาแบบคุ้มสุดๆอ่าเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาไปถ่ายรูปเล่นกันเลย
สวัสดีค่ะ พี่อยากจะเออขอแบบว่าถ่ายรูปนิดนึงได้ไหมพี่พี่จะเป็นคนถ่ายให้ต้องถามพี่กลับมาว่าใช้เวลานานไหมคะเนี่ย ถ่ายน้องคนนี้นะคะ ให้รู้ว่ารูปออกมาเนี่ยจะสวยแค่ไหนไปดูเลยค่ะวู้
นางแบบของเราก็ได้ไปแล้วนะคะ แต่ว่าคนต่อไปเนี่ยอีใหม่เขา request แบบมึงเอาผู้ชายบ้างเอาผู้ชายบ้าง
เอออยากแบบว่าดูผู้ชายเป็นแบบว่าเล่นยิมชอบมาเล่นยิมที่นี่ก็จะชอบเดินมาเป็นแบบอาร์ตไม่พูดนะคะ
จ้า
เราจะให้เขา
มันยังไงวะ
ถอดเสื้อ ถอดเสื้อโชว์หุ่นแซ่บ
อ่ะนะครับทีมของเราก็ได้นางแบบแล้วนะครับผมอีหนุ่มวิ่งไปแบบไปไปไปตีเขาแล้วนั่นนะ
Very beautiful บอกเลยว่ารูปของมันสวยมากอีเต้ถ่ายได้สวยมาก ทุกคนรอชมนะคะ
ๆ แล้วเราก็ได้ในแบบคนใหม่แล้วนะคะ คือน้องคนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายแบบว่าการถ่ายผู้ชายมันจะออกมาชุ่มชื้น
ใช่ อะไรชื่ออะไรคะ
ปานินครับ
ชื่อน้องปานิน
ปานินเต็มบ้าน เชื่อยังปานินเต็มบ้านนะไม่รู้เคยได้ยิน
ปานินที่อะไร คอนเซ็ปต์นี้จะเป็นคอนเซ็ปต์ feel แฟน
จู่ๆก็มีคอนเซปต์ขึ้นมาเลยเหรอ
เสร็จแล้ว feel แฟน อ่า ไหน feel แฟนเขาทำยังไงกัน
มึง น่ารักมาก
อ่ะทำงานจ้า
จ้าจ้าจ้า
อันนี้ก็คือ feel แฟนก็คือว่าผัว ผัวเนี่ยกอดเมีย นะ
เรียกรปภมาจับอีผมชมพูน่ะลวนลามคนมาอีนั่นน่ะ
ไม่ได้ไม่ได้แฟนแล้วนะ feel แฟนอะลวนลามแล้วนะ
อันนี้เราหยอกล้อกันหยอกล้อกันหยอกล้อกันดึงวิกดึงวิกหยอกล้อ
ไม่ไม่ต้องขนาดนั้น
คนไหนเป็นผู้ชายวะอีดอก เหมือนน้องจะอ้วกอะอีดอกจะอ้วกเลยอะ
ดอกทีมนั้นแบบไม่ได้นายแบบไปด้วยแล้วก็มาอิจฉาคนอื่น มึงทำงานหนุ่มมึงก็ทำงานของมึง มึงเหมือนกระเทยแก่ตัณหามากอีดอก
แล้วกระเทยแก่ตัณหากลับมา
ตัณหา
ทำงานไม่ได้
แหมด่ากูได้แต่ตอนเนี้ย
วันนี้เราจะถ่ายน้อง
มึงกล้องอยู่นี่กล้องอยู่
วันนี้เราจะถ่ายน้องตรงมุมเห็น
กล้องตัวนี้มันมีสามเลนส์ใช่ไหมเราจะใช้เลนส์ทั้งสามมุมเนี้ยถ่ายน้อง
โพสอย่างนี้ วันนี้โพสอย่างนี้
เชื่อพี่เชื่อพี่มันสวยมันสวยเป็นแก๊งกวางยาเป็นแก๊งกวางยาเป็นแก๊งกวางยา กูว่าวันนี้ไม่ได้ถ่ายหรอก
ขอบคุณนะครับคุณแม่ขอบคุณนะขอบคุณนะ
Samsung Galaxy เอ สิบสาม ห้า จี ตัวนี้มีกล้องหลังถึง สาม กล้อง ความละเอียด ห้าสิบ เมกะพิกเซล และแบต ห้าพัน มิลลิแอมป์จอกว้าง หกจุดหนึ่ง นิ้ว ใช้คุ้มใช้เลิศใช้ปังได้ทั้งวันนะ Redmi สิบ ห้า จี เพราะหน้าจอกว้างกว่า หกจุดห้าแปด นิ้ว เก้าสิบ เฮิรตซ์ Full เอช ดี Plus บอกเลยว่าไม่ใช่แค่ตอบโจทย์ในการถ่ายรูปนะ ซึ่งจอกว้างขนาดนี้ตอบโจทย์ทุกการใช้งานเลย และที่สำคัญเวลารีบชาร์จไว สิบแปด วัตต์ แบตคือ ห้าพัน มิลลิแอมป์บอกเลยว่าเลิศมาก ซื้อมือถือต้อง ห้า จี ที่ AIS พอเริ่มต้นเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท Redmi สิบ ห้า จี รุ่น หก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เริ่มต้นเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และรุ่น สี่ หกสิบสี่ กิก เริ่มต้นที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ บาท และรุ่นนี้มีขายที่ AIS เท่านั้นนะ คุ้มทุกแพ็คจริงๆ จำหน่ายแล้วที่ AIS Shop และ AIS Televis ทุกสาขา